มีเพื่อนมักเกิลถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอแคร์หน้าน้องเน็กในเซเว่นก็เลยเล่าให้ฟังแบบขำๆก็คือวันนี้น้องไทย THAIchayanon ภาพขิง หนุ่มวิศวะไฟฟ้าที่จริงใจ คือนางอะอยู่ในช่วงสอบ ปี3หรือปี2อะสอบปี3ปีสอบ something ประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยไทยอะมันก็อัพ X ว่ามันอะ แบบว่าเติมน้ำตาลก่อนไปสอบด้วยการกิน เอแคลร์แล้วเพิ่งเห็นว่ามีหน้าไอแชมหน้าไอแชมก็คือหน้าน้องเน็กอยู่ ทีนี้มันก็เกิดการแตกตื่นกันในไทม์ไลน์ว่า THAIchayanon ต้องการกับสังคม แต่สังคมก็ตอบรับด้วยการ วีนกันเต็มไทม์ไลน์เลย สามารถเรียกเพื่อนในวงประมาณครึ่งหนึ่งออกมาตอบรับ X ทวิตนั้นแล้ว เอแคร์นมสดหน้าน้องเน็กก็หมดเซเว่น พอน้องไทย ก็คือสาววายอะมึง สาววายอะมัน มาเสิร์ฟก็ต้องรับถูกไหม